สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหน้าไพ่ Ace of Swords ไพ่8ดาบ สัญลักษณ์ของไพ่8ดาบ คือการประสบเคราะห์กรรม มีทุกข์ ปวดประสาท กลัดกลุ้ม หาทางออกไม่ได้ มีเคราะห์ มีคดี ขึ้นโรงขึ้นศาล มีแต่ความกดดัน บีบคั้น ให้ต้องระทมทุกข์ หาใครพึ่งไม่ได้ จริงๆแล้วดาบยังไม่ปักแตะตัวเธอเลย จึงเป็นความกดดันที่คิดมากไปเอง จึงต่อสู้และเผชิญด้วยความมาดมั่น อาจว่างงานกระทันหัน ถูกสอบสวน การเงินไม่สะพัด รักสลาย ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ